วันที่ 31 มีนาคม 2566 ที่โรงแรม Miracle Grand Convention นายวราวุธ ศิลปอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่า จำนวนผู้สมัครสสที่เรามีและการบ้านที่ได้ทำมาตลอดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ถือว่าพร้อมเต็มที่ แม้เราจะมีผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตแค่ 50 เขตก็ตาม แต่เชื่อมั่นว่าเป็น 50 เขตที่มีคุณภาพ และทำให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้คือไม่ต่ำกว่า 25 ที่นั่ง เมื่อถามถึงกรณีบัตรเลือกตั้งที่ไม่มีโลโก้พรรคการเมือง มีเพียงหมายเลขเท่านั้น นายวราวุธกล่าวว่า ขอให้รอข้อสรุปก่อนจะดีกว่า และอยากฝากข้อสังเกตไปยังกกต.เพราะทราบว่ามีการสรรหาบุคคลและบริษัทที่จะเข้ามาพิมพ์บัตรเลือกตั้งแล้ว อยากให้ทำบัตรเลือกตั้งให้มีความสับสนน้อยที่สุด เนื่องจากกติกาการเลือกตั้งทั้ง2ใบ โดยเลือกคน1ใบ เลือกพรรค1ใบ ด้วยการจำเบอร์และพรรค คิดว่ามีความท้าทายสำหรับประชาชนบางกลุ่มพอสมควร นายวราวุธกล่าวต่อว่า ถ้าจะอำนวยความสะดวกให้ประชาชน เช่นบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ถ้ามีสัญลักษณ์หรือชื่อพรรคการเมืองอยู่ด้วยจะทำให้ประชาชนเข้าใจระบบการเลือกตั้งแบบ2ใบมากขึ้น ซึ่งการออกแบบบัตรเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นสีหรือขนาดต่างๆของบัตรเลือกตั้ง ขอให้คำนึงถึงความง่ายในการทำความเข้าใจเวลาเดินเข้าคูหา เพราะแม้แต่ตนเองเวลาเข้าคูหาเลือกตั้งยังต้องท่องไว้ให้ดีว่าเอาเบอร์อะไร